ครับเรียบเลยแป๊บเดียวเอง สามารถปรับได้ สี่สิบห้า องศา มันสามารถตั้งเป็น เก้าสิบ องศาได้ด้วย วิธีการตั้งนะครับก็คือตั้งตัวนี้ ขึ้น ปุ๊บเรียบร้อยแล้วเห็นไหม สวัสดีครับ พบกับน้าโอ๊ตนะครับ วันนี้วันนี้น้าโอ๊ตจะมาคุยเรื่องเครื่องขัดกระดาษทรายกันนะครับ ที่น้าโอ๊ตมีเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สาม ตัวนะครับ ก็มีแบบแท่นตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ขัดมือแบบนี้ หนึ่ง ตัวนะ แล้วก็มืออีกอันนึง อันนี้นะแบบด้ามจับอย่างนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ มันใช้งานแตกต่างกันยังไง เดี๋ยว ไป รับชมคลิปกัน ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้าโอ๊ตไปด้วยนะ เดี๋ยวน้าโอ๊ตลงคลิปไว้ให้ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องตัวนี้ก่อน แท่นขัดกระดาษทรายนะครับ ของยี่ห้อ อะไรวะ ยี่ห้อ MACRO นะครับ ตัวนี้นะ มีความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้ว ความยาวของกระดาษทรายเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ มา มาเริ่มดูกันดีกว่า มันทำงานยังไง อ่ะสองตัวนี้พักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปหน้า มาเริ่มที่หัวข้อแรกกันนะ ว่า เครื่องตัวนี้ มันเหมาะกับงานอะไร มันเหมาะกับงานที่เป็นไม้ที่เป็นเส้นแบบนี้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวน้าโอ๊ตจะพามาลองชมวิธีการใช้เครื่องขัดกระดาษทรายแบบแท่งกันดูบ้างนะครับ อันนี้น้าโอ๊ตมีไม้แผ่นอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นะฮะ น้าโอ๊ตต้องการขัดด้านขวางเนี่ย ด้านเนี้ยให้มันเรียบเสมอกันนะ เพื่อไปรองไม้ แล้วก็จะ ล็อกก่อน ค่ะ นี่นี่ อันนี้ก่อนขัดนะ เป็นไง อันนี้ขัดเสร็จแล้ว โอเคไหมครับ เรียบเลย แป๊บเดียวเอง วิธีการขัดนะครับ ก็ไม่ยากนะฮะ เราจะเห็นลายไม้อยู่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตามลายไม้ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย ขวางลายไม้ เวลากระดาษทรายมันกินเนื้อไม้เนี่ย ถ้าเกิดเราวางขวางเงี้ย มันจะกินเร็วกว่านะครับ แต่ว่ามันก็จะมีรอยเส้น นะ รอยเส้นของกระดาษทรายเนี่ย เป็นรอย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  เพราะนั้นเราก็จะมาขัดตามลายไม้อีกรอบหนึ่ง มันถึงจะดูเรียบนะฮะ ไปกับตามลายไม้ก็จะสวยละ อ่ะ อย่างดูจุดนี้นะ เดี๋ยวนะ อันนี้เรายารูไว้นะครับ เดี๋ยวจะลองขัดดู ไง รูหายไปแล้ว เห็นไหม อันนี้อีกด้านหนึ่งนะ เรียบร้อยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นะอ่ะเรามาดูสเปคกันดีกว่าใช้ไฟอยู่ที่ ไฟบ้านเราเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับห้าสิบเฮิร์ตซ์นะวัตต์ของเขาเนี่ยอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับก็น้าโอ๊ตลองใช้มาพักหนึ่งแล้วใช้ได้กดไม้เข้าไปเนี่ย เครื่องไม่หยุดทำงานก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับความเร็วรอบของเขานะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีเรื่องของความร้อนที่น้าลองใช้ดูเนี่ยประมาณห้านาทีสิบนาทีใช้ได้ต่อเนื่องไม่มีปัญหาไม่มี drop ไม่มีแบบเครื่องอืดหรืออะไรเงี้ยไม่มีนะตัวของเขาเองนะ ก็จะมีกระดาษทรายอยู่ด้านหน้าตัวนี้ด้วยนะครับเวลาเปิดเนี่ยมันก็จะหมุนไปพร้อมกันตัวนี้กับตัวนี้ก็จะหมุนไปพร้อมกัน ตัวนี้เหมาะกับงานที่เป็นแนว แนวยาวตัวนี้เหมาะกับงานที่เป็นแนวแคบนะครับเวลาใช้งานด้านหน้าทำยังไง จุดที่หนึ่งตัวนี้จะมีไม้องศาให้นะครับ ไว้สำหรับเราจะขัด ไม้เนี่ยจะเอากี่องศาจะเก็บมุมยังไงก็ใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนที่สองอันนี้จะเป็นแท่น สามารถปรับได้สี่สิบห้าองศา นี่แล้วแต่เลยว่าเราจะเก็บขอบเก็บมุมยังไงตัวนี้ใช้ได้นะครับทางด้านข้างก็จะมีองศาบอกอยู่ตรงนี้นะแท่นตัวนี้ สามารถถอดออกได้แบบนี้นะก็จะมีเดือยนะครับ ล็อกตัวนี้ไว้ให้ เวลาจะเปลี่ยนกระดาษทรายด้านหน้านะก็ไขน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ เห็นไหมฟืดอย่างนี้ถ้าเกิดเราไปวางตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไม้มันจะโดนดูดขึ้นมาแล้วมันก็จะเหวี่ยงลงด้านนี้นะก็จะอันตรายแล้วงานก็จะไม่เรียบร้อยด้วยแต่ถ้าเกิดไว้วางอีกด้านหนึ่งนะครับด้านที่มันโดนกดลงเนี่ย เห็นไหมปื๊ดเดียวเรียบร้อยเลย ใช้ได้แล้ว ใช้ไม่ยากนะเหมาะกับงาน DIY มากๆเลย อ่ะผ่านเรื่องนี้ไป ไอ้ตัวแท่นขัดกระดาษทรายตรงนี้นะครับมันสามารถตั้งเป็นลักษณะของเก้าสิบองศาได้ด้วยนะเดี๋ยวน้าจะตั้งให้ดูนะครับก็เอาหกเหลี่ยมเนี่ยไขไขตรงนี้นะแต่ไม่ต้องถอดออกมาหมดนะเอาแค่นี้พอหลวมๆแค่นี้นะครับเสร็จแล้วก็ตั้ง เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วง่ายไหม แล้วก็ไขกลับไป เสร็จแล้วเรียบร้อยเปิดเครื่องปั๊มก็ให้เห็นไหม มันก็จะวนนะครับอย่างนี้นะเวลาใช้ก็ง่ายมากเลยแปะเข้าไป เรียบร้อย ง่ายไหม โอเค อ่ะไหนๆก็ยกมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวจะลองสาธิตนะการเปลี่ยนกระดาษทรายตัวนี้ให้ดู เอาตัวนี้ขึ้น ปุ๊บ รูดกระดาษทรายออกมา เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ตัวนี้ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นเบอร์แปดสิบนะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเบอร์กระดาษทรายกันต่อ เบอร์กระดาษทรายนะครับที่เขาแถมมาให้เนี่ยเป็น พี แปดสิบ นะตัวที่น้าซื้อมาต่างหากนะก็จะมีเบอร์ สี่สิบ กับ หกสิบ นะครับก็จะมีตัวเลขบอกตรงนี้เวลาซื้อเนี่ยต้องดูนิดนึงนะครับมันจะมีข้อต่อตรงนี้ อันนี้ต้องลองเลือกร้านดูนะหาข้อต่อที่มัน เรียบร้อยเรียบร้อยเหนียวเหนียวแข็งแข็งอยู่นะฮะเพราะโอกาสที่มันจะฉีกขาดเนี่ยมันมีอยู่นะครับวิธีการดูกระดาษทรายเนี่ยง่ายมากเลยถ้าเกิดตัวเลขยิ่งน้อยเนี่ยมันก็ยิ่งหยาบ ตัวเลขยิ่งเยอะมันก็ยิ่งละเอียดจำแค่นี้พอ น้อยหยาบสูงละเอียด โดยปกติน่าใช้ก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบกับหกสิบอยู่แถวๆนี้แหละไม้บางก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบก็นี่สบายๆแล้วเหลือๆนะ เส้นหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ บาทอยู่แถวๆนี้แต่ก็ใช้ได้นะช่วงลดราคาเราก็ซื้อสต็อกเก็บไว้นะครับก็จะได้ราคาถูกลงอีกเพราะพวกนี้มันใช้ได้นานนะเราก็ไม่ต้องรีบมากนะครับก็แค่เตรียมตัวไว้ก่อนแค่นั้นเองเวลาใส่นะก็ง่ายมากเลยเขาจะมีหัวลูกศรบอกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกระดาษทรายเองก็จะมีหัวลูกศรชี้เช่นกันนะแล้วก็ใส่เข้าไปตามลูกศรที่เขาชี้นะครับอย่าไปใส่ฝืนนะถ้าเกิดใส่ฝืนนะก็จะขาดได้นะครับเรียบร้อยแล้วก็ล็อก คราวนี้พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย นะขออนุญาตเอาลงก่อน คราวนี้วิธีการตั้งกระดาษทรายทำยังไงจะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยมันสามารถขยับได้อยู่ มันจะมีความห่างอยู่ประมาณนี้ไม่ซ้ายก็ขวานะครับเราก็เล็งให้ถึงกึ่งกลางก่อนแล้วก็ล็อก อ่าคราวนี้ลองเปิดเครื่องดู ปั๊บ ตอนนี้กระดาษทรายเนี่ยเห็นไหมจะกินมาทางด้านซ้ายเยอะมากเลย วิธีการตั้งนะครับก็คือตั้งตัวนี้นะ ก่อนที่จะตั้งเนี่ยพยายามจัดกระดาษทรายให้มันอยู่ตรงกลางให้เรียบร้อยก่อนนะครับจะได้ง่ายๆปึ๊บเอาละแล้วลองเปิดเครื่องดูอีกทีนึงนะปึ๊บ กินใช่ไหมแล้วก็หมุนมาทางด้านขวานะครับ โอเคแค่นี้เองเสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดกินขวาเราก็หมุนขึ้นไปทางด้านซ้ายกินซ้ายก็หมุนขวาลงแค่นี้เองเรียบร้อยก็พร้อมใช้งานได้แล้วมาดูส่วนต่อไปกันดีกว่าอ่ะขออนุญาตล็อกอันนี้จบแล้วนะเก้าสิบองศาเรียบร้อยผ่านไป ล็อกปั๊บ ต่อมาเรามาดู ตรงสายพานเขาดีกว่า เดี๋ยวเปิดให้ดู สายพานเขาก็เปลี่ยนได้นะง่ายมากเลย ก็จะมีน็อตตัวเดียว ไม่ต้องไขสุดเห็นไหมมันก็เลื่อนลงมาแล้ว คือยี่ห้อนี้น้าชอบอย่างหนึ่งคือมันอะไรมันก็ง่ายไปหมดอะ คือมันทำงานสะดวกดีนะ อันนี้ก็จะมีสายพานนะครับไว้เปลี่ยนได้ ตรงนี้เรายังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ ก็ปล่อยไว้ อาจจะเปิดมาเป่าฝุ่นทำความสะอาดบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนทางด้านข้างตรงนี้นะ จะเป็นตัวระบายฝุ่นนะครับ เวลามันปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะออกไปทางนี้ รายละเอียดยิบย่อยก็ไม่มีอะไร ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนกระดาษทรายทางด้านหน้าเนี่ย สเปคที่ให้มาเนี่ยมันจะติดกาวยางไว้จะเหนียวมากเลยนะครับ ขออนุญาตพูดถึงคุณอนุชิตนะก็ก็ทำไว้ดีนะครับ ท่านอาจารย์ผมเรียกว่าท่านอาจารย์คนหนึ่งดีกว่านะ ผมก็ตามคลิปเขาจนผมสนใจงานไม้ก็เพราะท่านเนี่ยแหละนะครับ ก็จะใช้แบบแปะไปหาตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับไอ้พวกตัวปั่นสีรถอะไรพวกนี้มันก็จะมีขนาดของมันอยู่นะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักหกนิ้วได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใช้งานบ่อยนะ ก็ทำเป็นตีนตุ๊กแกแปะ แล้วก็ซื้อกระดาษทรายเนี่ยมาแปะแบบที่เป็นตีนตุ๊กแกอีกด้านหนึ่งมาแปะก็จะสะดวกกว่านะ ง่ายกว่า คราวนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องของ สวิตช์ไฟกันนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยที่น้าเลือกใช้เพราะว่ามันมันมีอยู่สองแบบ ต้องพูดงี้ก่อน มันมีสองแบบ คือแบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบ เบรกเกอร์เปิดปิดอย่างนี้นะครับ แต่อีกแบบหนึ่งนี่เป็นแบบ safety switch นะ มันดียังไงก็คือว่าเวลาเราเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ สมมุติว่าไฟดับ ปุ๊บ เสียบเสียบอีกทีเนี่ยเครื่องยังไม่ติดแล้วนะครับ ต้องกดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถามว่ามันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเวลาไฟดับเนี่ย บางทีเนี่ยเราจะมาเช็คเครื่องถูกไหมนู่นนี่นั่นแล้วลืมถอดปลั๊ก เฮ้ยเครื่องเราเป็นอะไรวะ เฮ้ย <laughs> ทำไมเครื่องหยุดวะ แล้วพอไฟมาปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าไฟจะมาตอนไหนนึกออกไหม แล้วเผอิญว่าเครื่องเนี่ยมันทำงานพอดีแล้วมือเราไปอยู่อย่างเงี้ย นี่คือเลือดเลยนะ เลือดเลยนะ อย่างนี้นะ อันตรายนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนิดนึงนะครับ แค่นี้เองนะฮะ ก็เป็นระบบ safety นะ นะครับ เวลาทำงานนะ แนะนำเลยควรจะมีถุงมือนะครับจำเป็นต้องมีถุงมือนะ อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับของลายนิ้ว เดี๋ยวเวลาไปจำนำไม่มีลายนิ้วมือแย่เลย นี่อันนี้นะ เวลาใช้เนี่ย เวลาเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย นิ้วเราอ่ะมันจะเราจะไม่รู้ว่าเราจับไม้เนี่ยมันลึกเกินไปหรือเปล่า พอเวลาจับปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปกินเนื้อเราได้ นะ ถ้าเกิดจับไม่ดีเนี่ยไปจับเงี้ยแล้วไม่ได้ใส่ถุงมือเนี่ยมันจะฟืดไปเลย นิ้วหนังหนึ่งหายหมดเลย อันนี้อันตรายนะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ตัวกระดาษทรายมีเท่านี้ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของหน้ากาก เวลาทำงานนี่จำเป็น เพราะฝุ่นมันค่อนข้างจะเยอะ นะ ฝุ่นมันจะเยอะมากเลย มีมีหน้ากากมีแมสไว้ปิดไว้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็เป็นงาน DIY นะ เป็นงานชั้นวางต้นไม้เนี่ยออกไปทางงานไม้เส้นซะเยอะนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมีตัวนี้ มันทุ่นแรงด้วย งานละเอียดด้วย งานดีด้วย แล้วก็ทำงานได้เร็ว แค่นี้เอง ข้อเสียของมันคือฝุ่นเยอะ มีข้อเสียข้อเดียวเลย ฝุ่นเยอะนะ อันนี้ก็ลองดูครับ ความเหมาะสมของแต่ละงานไม่เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ เราจะคุยเรื่องของเครื่องกระดาษทรายเป็นที่นิยมอีกหนึ่งตัวก็คือ ตัวของกระดาษทรายมือแบบนี้นี่ ตัวนี้นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาคุยกันละเอียดรายละเอียดกันคลิปหน้าครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของ สแตนเล่รุ่น เอส เอส สามสิบ รุ่นยอดนิยม ตัวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะ อันนี้นาก็ไม่ได้อะไรอีกเหมือนกัน แต่ก็จะมาแนะนำให้ฟังกันนะ อ๋อ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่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  อันนี้ อันนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ตัวนี้ตัวจบเลยบอกให้ ฝากกดติดตามให้ช่องน้าด้วยนะ เครื่องมือพวกนี้ ช่วยได้เยอะนะ เราก็จะเป็นแบบ handmade ก็ได้นะครับ เป็นจะไปถึงงาน mass ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ แต่ที่น้าใช้เนี้ยมันสะดวกและน้าก็ ชอบมันนะครับ ก็พอทำไปตัวแรกนะ ก็มีออเดอร์มาเลยทีเดียว หกตัวนะ ก็เดี๋ยวมานั่งขัดกันนะครับ แล้วก็ประกอบงานให้ลูกค้า เอาละ ไปแล้ว บ่นมานานแล้ว แล้วไงเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ